โอ้ยเนาะจังมันคอยอยากหายคอยลดนายโรคโควิดบ้านใดๆเมืองใดๆปะเทศใดเพั่หน,นากาจนปิดคิดขึ้นมากละนายสั้งมันเอาอ่นี่ก็ลายนอกปีแล้วที่มันมาบอสซาสร้างงานที่เคยสึกว่าจางทั้งวงค่อยก็สั่งเอา บออยากเบ้าก็ต้องเบ้าแล้วละเพราะมันสูนก่อนนี่นะว่าแต่เม็ดอกงานบุญคอยกะมีแล้วได้คนมาจากนี่อี่อยาเป็นตะตั้งนอกเอาหายโลกไปไว้โลกที่หาสิไปให้ไปนะไปหาหมองทางฝั่งใต้คือแต่กี่มาตอนนี้บอกให้ไปอีกอย่างหนึ่งกันว่าเงินสิใส่ก็หายากนอกหาเย็นนี่แล้วเปลี่ยน ก็ะช่งเอาเเนีลติหสิบหอย่างกะเกบได้โอ้ยคอยละว่ามีแต่คอยติดติหางกันยากเจ้าก็หายากกันเนาะเมลเลยเฮ้ยไปก็หายากกันละวะอันว่างันที่ใส่ก็หายากน้องหาเย็นยากมันเสียงไวไสอันเมียหนักกระกอฮ่าตังได้กั